สงสัยปู่อยากได้พระปางนาคปกมั้ง
อืมอาจารย์นึกว่า สาธุ อืม
มาแล้วครับ
เป็นเลขไทย ดูเองนะคะสาธุ
เอาแยะ เลขเดียวกับต้อง
อืม ดูเองนะคะ
สาม มา มาว่ะ มา หนึ่ง
นั่น
เห็นไหม
ทีมงานมาแอบจับไปสองคนเลขเดียวกัน
เลขเดียวกัน
ฮะเหรอ
ครับเลขเดียวกับพี่ส้มเนี่ยสองคนเลย
ใช่ครับ เลขเดียวกัน
แปลกมากเลย
อันนี้ถือถือว่าสามรอบแล้วนะ
ใช่
เหมือนกัน
นั่นเลย โดนต้อง
<laughs>
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแล้ว
ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรก็ลองดูนะคะถ้ามีบุญสัมพันธ์เนาะปู่มอบโชคมอบลาภมอบทรัพย์สมบัติให้
เออ นะครับ
นะคะ
นะถ้าถูกนะหรือยังไงก็แล้วแต่น่าจะเกี่ยวกับพระปางนาคปกพี่ส้ม
เนาะอาจารย์อยู่พูดถึงว่าปางหน้าปก